อัปเดตงานก่อสร้างอาคารผู้โดยสารสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดเลย ปัจจุบัน วันที่ สาม ตุลาคม หลังคาเริ่มขึ้นเป็นโครงแล้ว ก่อนหน้านี้ที่มายังไม่ได้ขึ้นเป็นโครงขนาดนี้คาดว่าน่าจะเปิดใช้งานได้สิ้นปีนี้